กดแปดได้ไหม
对不起，您拨叫的新机号码无效，请重新输入。
ติดต่อจากกรมตำรวจจราจร
โอ้โห
คุณมีใบสั่งค้างชำระ ติดต่อเจ้าหน้าที่กดเก้า ติดต่อจากกรมตำรวจจราจร คุณมีใบสั่งค้างชำระ ติดต่อเจ้าหน้าที่กดเก้า
หัวจะปวดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับกองบังคับการตำรวจจราจรครับท่านมีอะไรช่วยครับ
อืม
โตเกียวในของไหมคะเลยนะ มีหลายรสเลยค่ะ มีรสเนยนมนูเทลล่าเนยหยวกของซีคริปปี้แล้วก็คิดแคทค่ะ พี่เอารสอะไรดีคะ
พูดอะไรผมฟังไม่รู้เรื่อง
พี่คือ เอ้า